สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาไร้สาระกันนะคะ
ว้า
ไล่แมงหวี่ค่ะ อ้าว มองไม่ชัดเลย ขอมากสิ นี่นะคะ
แผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้าย
ถ่ายตรงๆนะ
โอ้ยเยอะ
เยอะมากเลยค่ะ
หมดแล
เต็ม้ไปเลยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่ง
ว
เยอะมากเลยค่ะ
เฮ้ยมันเกาะใหม่ยัง
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
เรามันเกาะใหม่เรามันเกาะใหม่
เราจะรอให้มันก่อใหม่นะคะ คือมันมองไม่ชัดอะเนี่ยเต็มเลย รอบๆตรงนี้เต็มเลยนะคะ แต่ในกล้องมันมองไม่เห็นนะ
เออมันเริ่มเกาะแล้ว
เย้ ลุ้นมากคือไร้สาระมากเลยค่ะ
ลูกอย่าไปยุ่งมันนะเดี๋ยวมันตอมตาเป็นตาตาแดง แมงหวี่อะถ้ามันตอมตาเป็นตาแดงอะ
ไร้สาระมากเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ มันเริ่ม มันเริ่มเกาะกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ